สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ แชร์เยอะๆเลยนะครับแล้วก็รูปกระดิ่งนะครับเลื่อนไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับหนูจะนำ3เรื่องราวมาฝาก ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเรื่องราวแรกนะครับเป็นเรื่องราวที่อาศรมฤาษีเณรนะครับ ธาตุพระพุทธคุณนะครับอ่างน้ำมนต์นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับมี ผู้ถูกนะครับ เฉียดนะครับล้านนะครับก็ได้นะครับนำฟักทองนะครับ แล้วก็นางรำนะครับมา แก้บนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ภาพที่มาแก้บนกันก่อนเลยนะครับ ครับนี่ก็เปิดภาพนะครับการนำฟักทองนะครับ มา ถวายให้กับเจ้าสัวเฮงนะครับที่ได้รับโชค นะครับก็ถือว่านะครับเมื่อได้รับโชคแล้วนะครับก็ต้องมาแก้บนนะครับ ฟักทองนะครับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับล้นหลามนะครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็เป็นนะครับการรำนะครับเป็นนางรำนะครับ มาถวายนะครับ กันทีเดียวเลยนะครับ สำหรับนะครับตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับ ล่าสุดนะครับของ งวดวันที่1นะครับเดือน7 64นะครับ หนูก็ได้นะครับทำคลิปลงไปแล้วนะครับ เลื่อนดูคลิปย้อนหลังของหนูได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อีกใกล้ๆวันนะครับตัวเลขอาจจะวิ่งเข้าหากันนะครับหนูก็จะนำคลิปมาลง อีกนะครับเป็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับจนถึงนะครับ วันที่ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ หญิงสาวท่านหนึ่งนะครับ เมื่อนะครับ ได้โชคตามที่นะครับไปบนไว้นะครับก็ได้นำนะครับ ประทัดนะครับมาแก้บนนะครับ ที่นะครับ กับไอ้ไข่นะครับ แต่เป็นความบังเอิญจริงๆนะครับปรากฏว่านะครับการจุด ธูปนะครับ จุดนะครับหางประทัดนะครับจุดประทัด บังเอิญว่าหางประทัดนะครับที่มีตัวเลขนะครับไปตรงกัน อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวหนูจะทำการวิเคราะห์ลงกระดาษให้ได้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับก็ดูรอบบริเวณวัดกันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็ หน้าวัดนะครับก็จะมีไก่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่านะครับ ไอ้ไข่นะครับ ในประวัตินะครับจะชอบนะครับการตีไก่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่นะครับไปขอโชคลาภนะครับเมื่อสมหวังแล้วนะครับมักจะนำนะครับ ไก่นะครับไปแก้บนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่ก็เป็นรูปนะครับไอ้ไข่นะครับ ที่นะครับประชาชนไป นะครับ สักการะบูชานะครับ ครับนี่ก็คือนะครับเลขหางประทัดนะครับที่หญิงสาวนะครับ ไปนะครับที่หนูบอกไปนะครับต้นคลิปนะครับ เดี๋ยวหนูจะทำการวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับแล้วไปรับชมกันเลยครับ แต่ก็เป็น น่าเหลือเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าไปตรงกันนะครับ แต่ก็ นะครับ ที่จะไปตรงกันอย่างนี้นะครับมา ก็จะมีนะครับ03นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็8นะครับ53นะครับท่านผู้ชม ถ้าตรงกันอย่างนี้นะครับต้องจับสลับคู่นะครับท่านผู้ชมครับ03นะครับ แล้วก็358นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นตัวเลขนะครับที่สวยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ตัวเลขนี้นะครับมี บางท่านนะครับนำไปเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งแล้วนะครับนี่นะครับ เอาละครับต่อไปนะครับไปดูนะครับเรื่องราวของ แม่พุ่มพวงกันต่อเลยครับเรื่องราวของแม่พุ่มพวงนะครับก็ยังนะครับมี นักเสี่ยงโชคนะครับยัง ติดตามนะครับเลขที่นะครับ น้องเพชรกับพ่อไกรสอนนะครับล้วงไหอยู่นะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพนะครับพ่อไกรสอนนะครับ ทำพิธีนะครับล้วงไหนะครับในวันครบรอบนะครับ แม่พึ่งหรือ แม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่ได้จากไปนะครับ และนะครับมา ตัวเลขจากการล้วงไหนะครับก็ยังเป็นที่นิยมนะครับและวันครบรอบของแม่พึ่งนะครับ ถึงแม้ว่านะครับเลขที่ล้วงไหนะครับ จะมีเลข6นะครับที่ ไปตรงนะครับกับรางวัลที่1นะครับก็คือเลข6นะครับท่านผู้ชมครับ ครับเรามาทบทวนกันอีกนะครับว่าตัวเลขที่เกี่ยวกับแม่พึ่งนะครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวหนูนะครับจะทำการวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขนะครับหลวงไหแม่พึ่งกันก่อนนะครับท่านผู้ชม หลวงไหแม่พึ่งนะครับที่ล้วงได้ก็คือ695นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูวัน ครบรอบแม่พึ่งนะครับวันที่13นะครับท่านผู้ชมครับ13มิถุนาที่ผ่านมานะครับ ตอนที่แม่พึ่งนะครับได้จากไปนะครับก็มีอายุนะครับ29ปีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จับสลับนะครับก็น่าลุ้นนะครับท่านผู้ชมครับ31นี้ ก็จะสังเกตว่านะครับตัวเลข ท้ายลอตเตอรี่นะครับจะออก เป็นหลักค่อนข้างที่จะ เช่นนะครับที่ผ่านมาก็มี18 17อย่างนี้นะครับไม่แน่นะครับ13ติดไว้นะครับ อันนี้นะครับก็สวยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ5นะครับ 96ครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ10 นิ้วประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ